สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จิตจะพาเข้ามา ดูแล้วก็มาทำการตัดแต่งกิ่งต้นทุเรียนที่อายุ สอง ปีครึ่งนะคะว่า อ่าส่วนนี้เขาค่อนข้างจะงามแล้วก็ยังมีการตัดแต่งกิ่งไปบ้างนะคะ แต่วันนี้ จิตจะ พาทุกท่านเข้ามาดูแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง เพราะว่าเขามีการเอาดินเข้านะคะ แล้วก็จะมีกิ่งล่างเยอะนะคะ การตัดแต่งกิ่งรองรับเพื่อการมีลูกเพื่อให้การเติบโตในข้างหน้านะคะ เป็นยังไงนะคะ ก็ตามจิตมานะคะ และนะคะนี่ก็คือลักษณะต้นที่ทุเรียนแปลงนี้นะคะ อายุอยู่ที่สองปีครึ่ง ก็ถือว่าต้นโตค่ะ ถือว่างาม นะคะ โน่นเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะอ่าเจ้าของสวนไม่อยู่ ไม่กล้าเข้ามาดูหรอกนะคะ เพราะว่าอ่าเราก็จะแต่งเพื่อรองรับการมีลูกเลยนะคะ แล้วก็สาเหตุที่จะต้องแต่งให้ทุกท่านลองดูกิ่งข้างล่างกันก่อน เห็นไหมคะ พอมีการเอาดินลง นะคะ มีการเอาดินลง เพราะฉะนั้นก็มองว่าต้นเขาอะกิ่งเขามันจะอยู่ข้างล่างจนเกินไปใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ กิ่งเหล่านี้เราจำเป็นจะต้องเอาออก หนึ่งทำไมต้องเอาออก เพราะว่า เขาอยู่ชิดดินเกินไป ถ้าการที่เราเขาจะมีลูกมันก็ไม่สามารถมีลูกได้นะคะอ่ะอย่างกิ่งนี้ละ นะคะ กิ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ กิ่งนี้ นะคะ อ่า กิ่งนี้ นะคะ ถือว่าอยู่ข้างล่างหรือว่าต่ำจนเกินไป เอาไว้ก็เป็นภาระต้นนะคะ ก็จะก่อนำในเรื่องของการเกิดโรคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรานะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้น้ำนะคะ อยู่ต่ำเกินไปกิ่งนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นเพราะฉะนั้น นะคะ ก็เราจะดูความเหมาะสมนะคะ มีอยู่หลายกิ่งที่เราจะต้องแต่งออก นะคะ อ่าอันดับแรกให้ทุกท่านดูรอบๆก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะ มาทำการตัดกันค่ะ ค่ะนะคะ และกิ่งแรกนะคะ เรามาดูแล้วใช่ไหมคะอ่ากิ่งที่เราจะเอาออกเลยคือกิ่งล่างคือกิ่งนี้ นะคะใหญ่อยู่เพราะว่าของเขาเนี่ยอายุสองปีครึ่งแล้วนะคะ จริงๆจะต้องมีเลื่อย แต่บังเอิญเจ้าของสวนเขาไม่มีเลื่อย แต่จิตอะมีเพียงกรรไกรมา เราก็มาดูกันนะคะอ้าวเราก็จะตัดออกเลย เพราะมีมีดไหมอ่ะ
มีมีมีขออยู่
อ๋อมีมีดขออยู่เนาะ อ่ะแต่ว่า ใหญ่พอสมควรค่ะ แต่ว่าจิตจะเอากรรไกร จะตัดขาดไหมลองดูนะ หรือต้องขอความช่วยเหลือจากเพาะและ ค่ะนะกิ่งนี้มันอยู่ข้างล่างจนเกินไปพอเจ้าของสวนเนี่ยเขาเอาดินลงมันก็เลยมองว่าใกล้เพราะฉะนั้นกิ่งนี้นะคะ อ่าเป็นภาระของต้นเราตัดออกเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะเอาออก และนะคะ อันนี้มันลงข้างล่างเกินไปกิ่งนี้เราก็จะเอาออกเช่นเดียวกัน นะคะ นี่แบบนี้ค่ะเอาออกแบบนี้เลยนะคะทีนี้เราก็ลองมาดูข้างบนกันว่า เราพอจะเอากิ่งไหนออกได้บ้าง ฉัตรล่างมีอันนี้แล้วอันนี้ใหญ่กว่ากิ่งนี้เขาเล็ก นะคะ เพราะฉะนั้นกิ่งนี้เราจะเอาออกนะคะ เพราะว่าเอาไปเขาไปบังแสง ไปทับกิ่งนี้อยู่ กิ่งนี้เอาออกได้เลย นะคะ เพื่อให้กิ่งนี้เขาโน้มลง นะคะเพื่อให้กิ่งนี้เขาโน้มลงอันนี้ หนึ่งสองสามสี่เขามีรอบถือว่าเป็นฉัตรบนนะคะชั้นบนนี่กิ่งนี้ กิ่งเล็กกว่าเพื่อนแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่อยู่ระหว่างกลางเขาเพราะฉะนั้นกิ่งนี้ก็ต้องจำเป็นต้องเอาออกค่ะ แบบนี้เลยนะคะแล้วนะคะทุกท่านก็จะเห็นว่ามันโปร่งโล่งเพื่ออะไรเพื่อให้กิ่งเหล่านี้เขาได้โน้มมานะคะอย่างนี้นะคะมีความโปร่งไม่ก่อให้เกิดโรคนะคะ ค่ะโน้มเข้ามา อันนี้ค่ะนะคะอันนี้ก็อยู่จะอยู่กิ่งล่างเกินไปเพราะว่ากิ่งนี้เราจำเป็นต้องออกเพราะกิ่งนี้เขามีความสมบูรณ์และเขากิ่งใหญ่กว่า กิ่งล่างอันนี้อยู่ล่างแล้วก็เขาก็เป็นสองแฉกเพราะฉะนั้นกิ่งนี้ก็จะเป็นภาระต้น จำเป็นต้องเอาออกนะคะอ่า กิ่งนี้เราสามารถเอาออกได้เลยค่ะเพราะว่าเอาไว้ก็ไม่สามารถที่จะมีลูกได้ นะคะกิ่งนี้ต่างหากที่จะมีลูกนะคะเราก็จะเอาออกแบบนี้ เห็นไหมคะเขาก็จะมีความสูงจากพื้น ตามตามมาตรฐานที่บอกว่าจะต้องห่างพื้น เกินศอก นะคะนี่ประมาณนี้นะคะ ทีนี้นะคะอ่าทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะพอเรานั่นเสร็จเราลองมาดูความโปร่งของกิ่งเราจะต้องเอาอะไรออกบ้าง นี่ค่ะ พวกนี้เอาออกได้เลยนะคะที่จะมาเป็นภาระกิ่งนะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ นี่เลยแบบนี้ใช่ไหมคะเอาอันนี้ออก นะคะ เราก็จะแต่งกิ่งเขาให้โปร่ง อ่า ได้รับแสงทั่วถึงนะคะ นี่เลยค่ะ อ่า เห็นไหมคะ จะโปร่งขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าอีกสองปีข้างหน้า เพราะตอนนี้ทุเรียนสองปีครึ่งแล้ว อีกสองปีข้างหน้า กิ่งนี้เขาก็สามารถมีลูกได้ มีลูกได้นะคะ ก็ถือว่าสูงจากพื้นพอเหมาะ นะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องเอากิ่งนี้ออกค่ะ ค่ะ
อ่ะ
และอีกกิ่งหนึ่งที่เรามองจากตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เขาเป็นสองยอด กิ่งนี้เราสามารถเอาออกได้ ถ้าเราเอาตัดยอดกิ่งนี้ออก อันนี้เขาก็จะตรงค่ะ แล้วก็พุ่งหาแสง ก็จะไม่โน้มแล้วก็ไปหุ้มยอดจนเกินไป เพราะฉะนั้น เราออกได้หนึ่งกิ่งนะคะ คืออันนี้ค่ะ แล้วก็จะทำการตัดเลยนะคะ เขาก็จะได้เป็นทุเรียนยอดเดียวเป็นกิ่งเดียว อ่า แบบนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้เขาก็จะพุ่งออกหาแสงไม่โน้มไปหุ้มยอดนะคะ อ่า พวกนี้เราตัดออกหน่อย เราเล็มออกหน่อยเพื่อ อ่า ความโปร่งของเขา นะคะ นี่เลย นะคะ ระหว่างอันนี้กับอันนี้มันซ้อนกันเกินไป กิ่งนี้เราสามารถเอาออกได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ นะคะ และทีนี้อันนี้ พอเรานี้ออกเสร็จนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเล็กๆน้อยๆพวกนี้เอาออกได้ นี่นะคะ เพื่อให้เกิดความโปร่ง นะคะ ของกิ่ง แบบนี้ค่ะ อันนี้ นี่ อันนี้เขาซ้อนกันอยู่ เราก็สามารถตัดกิ่งนี้ออกได้ นี่ค่ะ อ่า นะคะ เห็นไหมคะ พอเราตัดเสร็จนะคะ อ่า เราก็ย้อนออกมาดูค่ะ นะคะ จับมอง เข้าไปทั่วๆ ว่ามันยังมีตรงไหนอีกไหม นะคะ ที่เราจะสามารถเอาอันไหนออกได้บ้างนะคะ ตอนนี้เท่าที่มองนะคะ ก็จะมีกิ่งนี้ เพราะเขาเป็นสองกิ่งที่ทับกันแล้วก็ซ้อนกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะเอายอดเดียวนะคะ ทีนี้เราจะเอาอันไหนล่ะ อันนี้กิ่งนี้เขาก็มาซ้อน กิ่งนี้ดันเป็นกิ่งที่บิดเบี้ยว เพราะฉะนั้นจำเป็นนะคะ ถ้ามองพูดถึงแล้วอันเนี้ยเขาทับซ้อนกันอยู่นะคะ ทีนี้เราก็ต้องตัดสินใจเลือกละ หยุด และอีกกิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเริ่ม ค่ะและอีกกิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะกิ่งนี้เข้ามาแบบนี้แล้วเขาเป็นสองยอดค่ะ นะคะแล้วมันมีกิ่งล่างเนี่ยโตกว่า กิ่งบนเขาทับแล้วยื่นออกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นจิตตัดสินใจเลือกกิ่งนี้ออกนะคะเพื่อให้เขาเป็นยอดตรงกิ่งเดียวนะคะไม่เกิดการทับซ้อนนะคะ อ่า นะคะ แบบนี้ค่ะก็จะเป็นทุเรียนที่เป็นยอดเดียวกิ่งเดียว นะคะแบบนี้ นะคะเขาก็จะชี้หาแสงทันทีไม่เกิดการซ้อนกันค่ะ
รั้วสนามเนี่ย หมาเหล็กที่แกสั่ง
ค่ะ ค่ะนะคะหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จเราก็ลองมาดูเราถอยออกมาดูข้างนอกนะคะอ่าอันนี้คุณตาเจ้าของสวนกับยายอ้วนนะคะส่วนนี้เป็นสวนของช่างหมอนนะคะก็นะคะพอเราตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วทุกท่านก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ากิ่งไหนที่มันโง้มแล้วก็ไป ใกล้ยอดนะคะวันนี้พอดีจิตไม่มีบันไดมาเราก็สามารถตัดแต่งกิ่งจากข้างล่าง เพื่อให้โปร่งและไม่ใกล้ดินจนเกินไปนะคะเพื่อให้กิ่งที่มีอยู่เนี่ยกิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็โตขึ้นนะคะแล้วก็เกิดความโปร่ง นะคะ หลักแล้วก็ปัจจัยในเรื่องของการความสำคัญของการตัดแต่งกิ่งก็คือว่าเราต้องการความโปร่งนะคะลดการเกิดโรคนะคะของของทุเรียนแล้วโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็เราตัดแต่งกิ่งหนึ่งเพื่อกระตุ้นการแตกยอดใหม่เพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าใบเขาตันดีนะคะเราใส่อินทรีย์ทางดินไปแล้วนะคะต่อแต่นี้นะคะพรุ่งนี้หรือว่าเย็นนี้เขาก็จะพ่นพ่นยาในเรื่องของการโรคลานะคะแล้วก็พวกแมลงเกี่ยวกับยอดแล้วก็ใบ นะคะนี่ค่ะพอเราตัดเสร็จ ก็จะเห็นความโปร่งของกิ่ง นะคะก็ถือว่าดีค่ะ นี่เลยนะคะเนี่ยค่ะทุเรียนสองปีครึ่งแปลงนี้นะคะก็อยู่ที่ เขาเรียกอะไรบ้านเนินทรายนะคะอยู่บ้านเนินทรายนะคะก็ นะคะถ้าเป็นประโยชน์กับใครนะคะกับสำหรับผู้ที่ เจ้าของสวนมือใหม่นะคะก็ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็ผู้ที่มีความรู้นะคะ จิตก็ยินดีรับฟังในเรื่องของข้อเสนอแนะนะคะจากผู้รู้ด้วยนะคะก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมค่ะสวัสดีค่ะ